วัดป่า ป่าเลไลสุพรรณบุรีหลวงพ่อโตนะครับเมื่อนะ เอกลักษณ์ของบ้านเราเลยเนี่ยสุพรรณบุรีจะมี กระจับเนาะ ต้นกระจับเนาะอ๋อเหมือนบัวเลยเนาะก็จะเนี่ยครับแก <laughs> ปลาร้ามีปลาร้าปลากระดีครับมีเยอะนะครับบาทปลาสลิดกี่ตัวโลครับเนี่ย
หกตัวโลค่ะ
หกตัวโลนะ
ร้อยหนึ่งจ้ะ
ร้อยหนึ่งอ๋อ ปลานิลปลาร้าปลาช่อนนี่อืมห้าสิบบาทปลาส้ม
จ้ะ
ปลาส้มปลาจีนเนี่ย
ถุงละสาม ร้อยสี่สิบบาทสามสิบฟองค่ะ
อ๋อปลาสลิดปลาทุกอย่างปลาเค็มมีทุกอย่าง
ย่างมีลูกปลาเลย
มีปลาร้าปลากระดีเนาะ
ปลาช่อนปลาร้าปลาเนยยี่สิบบาท
เออมีน้ำตาลโตนดมีนะครับผมสามสิบแล้วก็ห้าสิบบาทมีครับปลาเล็กปลาน้อยมีนะละร้อยเนาะ กองละร้อยนะครับเพื่อนนะมีปลาดุกก็มีถุงละห้าสิบบาทเนี่ยมะม่วงกวนนะครับมาได้เลยนะมีเขียวเสวยสี่โลร้อยเพื่อน กับกุ้งเผาก็มีนะครับผมยี่สิบบาทขีดละยี่สิบบาทครับผม นี่จ้ะ
เอาเอาอันนี้อันนี้
มาเลือกได้เลยนะโอ้นู่นนะครับผม ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามก่อนได้
ใส่เลยค่ะ
อืม
นี่ส่งไฟเห็นก้างเลยค่ะ
จ้าสวยๆเลยนะอืม
ป้าจะมีเก็บไว้ในตู้ให้ลูกค้าเดินทางไกล
จ้า อืม
สำหรับเดินทางไกลนะแต่ถ้าสำหรับตากนี่ประมาณ
ครับ
รางวัลชนะเลิศนะ
อ่าครับได้รางวัลชนะเลิศด้วยนะครับผมอ่า ของดีสุพรรณนะครับมาได้เลยนะขอบคุณนะครับใจดี อ่าสวยด้วยใจดีด้วยเจ๊ขอบคุณ
ร้านเรา ร้านเราส่งทั่วไทยนะคะ
จ้ะส่งทั่วไทยนะให้
นี่อันนี้ด้วย
เจงใจ
อันนี้
นี่ลองดูตัวใหญ่
ดูแลร้อยห้าสิบนะ
นี่ครับผม
กับตัวเล็ก
คะ
อ่าขอบคุณมากครับผมครับเจ๊นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับจากขายดีๆนะครับ
จ้า
ให้คนลูกค้าเข้าเยอะๆนะครับนี่ครับเจ๊ใจดีนะ